จังหวัดลพบุรีจัดพิธีทำบุญเมืองลพบุรีครั้งที่ 22 ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุอำเภอเมืองลพบุรีครับ นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจัดงานทำบุญเมืองลพบุรีครั้งที่ 22 เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีคณะศิษย์หลวงพ่อถมวัดเชิงท่า ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีและภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคประชาชนจังหวัดลพบุรีร่วมพิธีณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรี โดยกิจกรรมประกอบด้วยพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเจริญพระพุทธมนต์และการถวายภัตตาหารเพลการวาดภาพพระปะตะขบวนแห่ผ้าพระปะตะการแสดงธรรมกลางเมืองการเจริญพระพุทธมนต์และการเจริญจิตสมาธิภาวนาในเวลาเย็นพิธีถวายพระพระประตะนะครับการห่มพระปรางพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นพุทธบูชาสำหรับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระธาตุเป็นวัดสำคัญประจำเมืองลพบุรีเป็นวัดเก่าแก่อายุ 1,500 ปีนะครับมีพระปรางองค์ใหญ่สูง 30 เมตรตั้งอยู่กลางวัดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขนาบด้วยพระปรางขนาดเล็กด้านทิศเหนือและทิศใต้ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงฐานเท่านั้นครับ